สบายดีพี่น้อง วันนี้มา วันนี้เกี่ยวเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าพังพ้นพี่น้อง เอาเสียเครื่องตัดกับยันพ้นตกแห้งก็เลยเกี่ยว ค่อยๆเกี่ยวเนาะ เพราะว่าพายุสีเข่าอีกเลย เอามือเกี่ยวไปก่อน เอาเสียเครื่องเกี่ยวยันสู้บ่ทันก็เลยเกี่ยวพังพ้นพี่น้องช่องตะเวนนำ อยากฝนตกกับวันนี้ <coughs> แล้วมาเกี่ยวกันกันเด้อ นี่ก็สิ วางพอเขาไว้บางๆเพื่อมันแห้งเนาะ โอ้ย เกี่ยวไปนำกระสอบหากบไปนำตั้งแต่วันนี้ฮอดมื้อนี้ยังบ่พอกบพี่น้อง ยังบ่ได้กบจักตัว แม่นวีได้บ่ ได้เลย มีน้ำเพิ่น ท่านเนี่ยแต่ว่าเป็นนั่น เป็นข้าวเตี้ยพี่น้อง ข้าวเตี้ยก็ต้นแข็งอยู่เนาะ แต่ขณะนี้ก็ยังมีการหักคอลงมานำเงินว่า สุก ในหลายมือแล้ว แต่ว่าได้เกี่ยว ขึ้นในเบี้ยวเพิง สองห้างในห้างหนึ่งพี่น้องไม่เห็นนี่ แต่ว่าเพิ่งยังบ่ทันได้มีลูก ลูกมันยังมียังบ่ทันได้หลายเนาะยังอ่อนอยู่ก็เลยได้น้อยเดียว แล้วมันก็ซักยาให้ผู้ละเข็มสองเข็ม <laughs> มันคือนี่มันซักยาให้ผู้ละเข็มสองเข็ม ซักยาให้ทีมงานเผาถ่าน ซักลากับหมูเมนบเล็ก หกเจ็ดเข็ม <laughs> มันซักให้มันขึ้นเนาะ ลุงดวงนี่ซองนี่เนาะจะลุงตุงนี่มันหัว มันต่อหรือบ่บ่ได้ถาม
เกี่ยวไปได้สักพักหนึ่งพอแดดออกพี่น้อง แดดจ้าจ้า พอน้องวีก็เลยขึ้นไปเอาเลื่อยมาจัดซะเลยเนาะ มันจังสิแล้วไว้เพิ่นนะ เขามันแสนแล้วเพิ่นนะเนาะ ยังน้อยหนึ่งเขาเกี่ยวมา ยังก็ยังมีน้ำอยู่ ตากตามคันนาไปนำ เพิ่นตัดไปสำเร็จไปแล้วไร่หนึ่ง หลังจากที่ว่าเฮาเกี่ยวข้าวมื้อเช้านี้เนาะ ตอนแรกเฮาก็แม่นคนเนาะบาดนี้พี่น้อง แบบว่าบ่จงไว้อันนั้นเลยนะบ่จงไว้พ้นหำเลยนะ แดดมื้อนี้เกี่ยวมื้อนี้ก็คนมื้อนี้โลดเนาะ ข้าวมันก็สุกแสนก็ออกเบิดแล้วเนาะ มันแห้งหมดแล้วมีแต่เพื่องมันบ่แห้งซื่อๆ มีแต่หมากมันแห้งเลย แล้วเบิดก็สิปั่น อยู่ถงมีละสามคน ยังเหลือนี่แถวนี้นะที่สุกๆนี่เฮาแนมไปเห็นนี่แม่นเนาะ ถ้าสุกๆกายต้นขามไปน่ะแม่นหน้าเฒ่าเตียง ของเฮานี่ฮอดแต่ต้นขามนี่ เลียนไห้ขึ้นมาเนาะ ไห้ก็บ่ใหญ่ปานใด เลียนไห้ขึ้นมานี้เนาะ กกขามน้อยต้นนี้ ก็ลงมาฮอดต้นขามใหญ่นี่ ฮอดกกสังนี่ไปทางนี้เนาะบ่ไว้ตัดแล้วมื้อเช้านี่ทางนั้น ยังบ่หลาย แล้วเบิดนี้ก็ สิได้ปั่นบัดนี้ ข้าวก่ำก็คือสิได้ เกี่ยวมาตีเอาบ่หรือแนวใด ข้าวก่ำสองไร่ ห่วงมันก็ก่อยเบิด มันขาด ขาดครึ่งขาดกลางห่วงมันก็ เด้เนาะยังแบบทำนี่แหละ สุกจนแสนล่ะ ห่วงเขาจนดอก นี่ตัดมาไว้ตัดมาสาวได้สี่ให้ เฮ้ย มาเขานั่น แห้งจนกรอบแล้วเนาะ มาไว้ตัดนี่ขึ้นตัดขึ้นกันนะ อืมตัวมีน้ำนี่สิแส่น้ำเนาะบอนคนตัด บ่ได้มาเสิร์ฟขึ้น โอ้ ขี้ต้ม พี่อายมัดไปแล้วผ่านไปแล้วให้หนึ่ง มันเป็นยังคือขวมมามัดอยู่พี่
ฮะ
คือขวมมามัดอยู่พี่
มันแห้งทาง
นี่ คือบ่มัดต้มมันแส่น้ำก่อนจึงได้เอาขึ้น
ให้ไม่แรง
เร่งมือเร่งมือ เร่งมือ
แต่ต้อง ขี่ตั้งเศร้าเราต้องเก็บตะกะแตนไว้นะ
มัดแล้วอะไรเกี่ยวต่อนี่ถือเกี่ยวมาให้
ป้าเกี่ยวต่อไพ่จีเกี่ยว
เกี่ยวข่าวนี่แหละ
ต่อเนาะ เอาไม่แรก เกี่ยวต่อไพ่จีเกี่ยว
มัดแล้วละเกี่ยว ลงโทษอะไร ปั้นให้เราซองให้ มื้อเช้าเราไปเลี้ยงงัวเซย ไปเลี้ยงงัวนำลูกสาวเซยพี่น้องมื้อเช้า
คิดว่าไปหาเห็ด
บ่บ่มีแนวสายแล้วค่ะบ่ปิดตีน
มันบ่มีน้ำมันก็มัดง่ายอยู่
สบายดีพี่น้อง
ถือเกี่ยวมาให้พร้อม มัดแล้วก็เกี่ยวถาเขามังแล้วก็คือ
อืม เถื่อพ้นตกเด้ค่ะ
ยังบ่ตกเลยยังแดดอยู่
บ่ตกดอก
โอ้ใครลงมาถึงขาเนี่ย
มัดต้องหอบอยู่บ่
อืม คือมันใหญ่ยังน้อย
โอ้ยก็สิเอามัดใหญ่
ลืมแล้วมัดข่าวนะพี่น้อง
ตั๊กแตนคือหลายแท้เอาตังมานะกระต่ายนะนี่เชื่อตั๊กแตนนี่
งาม งาม งามกะยาเนาะคะแนน คะแนนเป็นหมัดเนาะ จะได้มีถุงหลากหลายสี
ยำ
หลากหลายเนาะ สีอะไรก็ได้
เป็นได้บ่ไว้
สวัสดีพี่น้อง ดีใจไหมนี่เห็นตะเวนมันแดด
เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วก็กู้เลยบ่เจ้าแน่ไปซ้ำ ตะกแตน ให้นะคือคือบ่มัด เกี่ยวตามรังเลยประมาณว่า
นี่ก็ มันตากแดดไปก่อนไปแล้วตัวนี้ก็แดดก็ถึงก็แห้งแล้วก็พัดต่อเลย
เออซื้อเกี่ยวมาได้นี่ บ่าวไว้ลุยว่าซั่นบ่าวไว้บ่มีเกือบโบก ปลาตินลุยบ่าวไว้ว่ะ เหยียบเกือบสูงเหยียบสูงแทนเกือบ
เพราะว่าสิกบมันสิเต้นเขาก็สูง ข้างในหมากมันแห้งแล้วพี่น้อง
หมากมันกรอบ อันปัญญาว่ากรอบซำได้ กรอบซำอันนั้นบ่ล่ะ ขนมยังก็เก็บกุ้งนะ กรอบซำขนมเก็บกุ้งบ่ล่ะ
ประมาณนั้น จนจนห่วงหักลง
จนห่วงขาดขาดเป็นบั่นเป็นบั่น ขาดแบบนี้พี่น้อง ขาดเป็นบั่นเป็นบั่น มือนี่บ่ออกงอกนะ <coughs> เพราะ ถ้าเกี่ยวเสานี่เนาะ เทิงเกี่ยวเทิงหมัด เทิงกู้ภายในมือเดียว มืออื่นคันแดดเฮาก็เฮ็ดเวียกอีก
สิทันเนาะแม่ง
เฮาพอฝนตกฝนตกเนาะ หน้าเถาเตี้ยงเขียวๆ นี่ตอนนี้จะลืมบ่นี่
ฮะ
ขางนี่
อืมโอเค
มาไหว้บอกว่ามื้อนี้รู้สึกดีใจขนาด
มีเสียงแดด
พ่อเขา
ฮ้อน ฮ้อนก็อดเอาเนาะ
พ่อเพื่องมันสิแหงเนาะ เด้ทางหลังแกนะ อืม เทิงเกี่ยวเทิงหมัดเทิงกู้มือเดียวเนาะพี่น้องมืออื่นก็เห็ดแบบนี้คือเก่า เขาก็กรอบหมดแล้วเนาะ อืมปังบอล ไหลตะกะแตน มือที่ตัดได้ยังไง
นี่
สี่ มือที่ตัดได้สี่หายเนาะ กูแล้วเขาก็เกี่ยวอีกนะ
เอาแถว
อ่ะ ตักแตนบินไปเลย ฝนมาไหลเลยพี่น้อง เทิงคนขึ้นรถแน่เทิงมัดไปพร้อมเนาะ ทางนั้นก็มัดไปนำทางนี้ก็ขนไปนำ ฝนมาไหลละ แยบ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 มาเลยเนาะตอนนี้
คนข่าวนี้พ้นพันอีกแล้วพี่น้อง
พอมัดสิ พอมัดป๊บผมพ้นแล้ว พ้นยังมาไหลอีกเนาะพี่น้อง ลิ้นหย่อยๆมากเลย ฝ่าคนขึ้นรถนำมัดไปนำ เอาใจซอยหน่อยเด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้หน่อยเด้อ ชีวิตลูกสหายชาวนาแน่เลยแล้วเนาะ ลำบากกะ แล้วพอดีวันนี้เนาะ เหลือหายเดียวก็แล้วล่ะ คนแล้วพอดีพี่น้อง ฝนก็เอื้อนละเศร้าแล้วป่ะนะ ปอน แม่ของดอกไม้ เว้นดอกไม้กับลักกี้
ไปนั่งอีกร้อย
คลิปนี้ก็สิขอลาลงก่อนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
เออสบายดีแล้วเหรอ ลาคลิปเลย
อยากสบายดีไหม อยากสบายดีไหม
จบแล้วบ่นี่ จบคลิปเลย
สบายดีเด้อพี่น้องบายบาย ไม่ได้ ไปหมัด มาแล้วเจ้า เจ้าหมัดเป็นเจ้า
ขอขอลาลงสำนี้นะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง เอาใจซอยพอน้องวีแม่น้องวีนี่เด้อพี่น้อง มื้อนี้เราก็ทั้งเกี่ยวทั้งมัดทั้งขนภายในมือเดียวเนาะ ถ้ามื้ออื่นฝนบ่ตกเราก็เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้อีกคือเก่าเนาะ ขอลาลงก่อน